สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสู่ผู้สู่คนจ้าก็มาพบพ้อกับ Ammy กับน้องลิลลี่คือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็มาหาย่างเลาะค่ะ ย่างเลาะซอยน้อยๆข้างบ้านของเฮานี่แหละปะ ทางนั้นสิบ่ไปค่ะ เพราะว่าย่างไปแล้วเนาะเมื่อกี้กำลังสิกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะแถวนี้บ่ค่อยมีรถค่ะ บ้านก็สิเป็นลักษณะเก่าๆค่ะ นี่ละจ้าพี่น้องไปลิลลี่ พามาเบิ่งต้นม่อนค่ะพี่น้องโอ้ยต้นม่อนใบงามค่ะค่ะต้นเท่าบักม่วงนี่ค่ะ เบิ่งค่ะต้นเขา นี่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องต้นม่อน <laughs> เข้าเจ้าค่ะบ่ค่อยเฮ็ดหยังค่ะปลูกไว้แล้วก็เอาไป ดังฟืนดังไฟเนาะค่ะออยไฟค่ะต้นม่อนเนาะบ้านเฮานั่นเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมค่ะ อันนี้ก็เป็นใบ แฉกๆเนาะเมื่อกี้นี่เป็นใบกลมๆค่ะ นี่ ยายอยู่บ้านเลี้ยงไหมคิดฮอดยายค่ะเห็นต้นม่อนแล้วโอ้ยเขาเจ้าปลูก ต้นเบิ่งค่ะต้นเขานี่ มันหลายปีเนาะค่ะ เขาเจ้าก็สิตัดแต่งกิ่งเนาะจ้ะโอ้ย งามคักค่ะไปใส่ต้มไก่นี่ก็แซ่บคือกันค่ะอ่ะ ป้าพี่น้องอันนี้โม อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกไม้ดอกไหลข้างทางค่ะ บรรยากาศแดดร้อนค่ะมื้อนี้โอ้ย ก็ถือว่าร้อนเติบอยู่จ้ะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ดอกอันนี้หอมหอมค่ะพี่น้อง ทางนี้กะทางกลับบ้านกะโรสมาริโนนะคะหรือว่าโรสแมรี่เนาะค่ะเนาะงามคักค่ะ รู้สึกว่าสิเคยถ่ายคลิปไปแล้วเนาะแต่บ่รู้นะจำบ่ได้ <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายอีกเนาะจ้ะเนาะทางพุ่นก็เป็นต้นบักเดือฝรั่งค่ะหรือว่าต้นเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ ฟีกีเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นนี้พี่น้องงามบ่นี่ ต้นเขาเอิ้นว่าอีหยัง เว้าก็บ่ถูกเว้าภาษาไทยก็บ่อยากออกแล้ว <laughs> นี่ค่ะต้นดอกแคฝรั่งเนาะค่ะเนาะต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งพุ่นบานแล้วค่ะแดดออกบานหมดแล้ว ไปชมธรรมชาติ ดอกบงดอกไม้ค่ะพี่น้อง พุ่นละค่ะซอยที่เอมี่ลงไปเก็บอันผักเก็บหญ้าเก็บอันอหย่างก็หน่อไม้ฝรั่งก็ลงไปพุ่นแต่มื้อนี้บ่ลงค่ะ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงระฆังบ่ค่ะพี่น้อง เที่ยงค่ะตอนเที่ยงก็มาย่างเล่นเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นโอลีฟของข้าเจ้าค่ะ มันท่านใดอันนั้นท่านได้ปรุงดอกบ่มันท่านเห็นดอกอยู่ เบิ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่สีขาวๆนั่นเต็มต้นอยู่นั่น ดอกแคดอกแคปลาเด้อค่ะเด้อทางนี้ก็แม่นนี่ ทางนั้นต้นใหญ่ใหญ่ค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นต้นน้อยๆอยู่จะเห็นดอกมันบ่พี่น้องนี่ เอมี่บ่ได้ซูมเด้อค่ะเด้อมันอยู่ข้างบน กินไป 2-3 เทื่อแล้วจ้ะ หลายคักจนบ่อยากค่ะบัดนี้ยามมีแล้วก็บ่อยากได้พี่น้อง ลิลลี่เป็นอะไร ฮะ จักดมอีหยังดอกหอมบ่ ข้างทางนะหอมคักเนาะ <laughs> พี่น้องเบิ่งค่ะโอ้เห็นมาจ้าสิแพนกล่อง <laughs> ไปซ่าๆเนาะจ้ะเนาะปุ่นเต็มต้นอยู่ เสียงเผิ่งได้ยินบ่พี่น้อง เอมี่ได้ยินเสียงเผิ่งอยู่เด้ นะจ๊ะ หอมหอมค่ะ ถ่ายแล้วถ่ายอีกเนาะค่ะเนาะมาย่ำใดก็ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ บ่รู้สิถ่ายอีหยังก็ถ่ายเลาะบ้านเฮานี่ล่ะให้เบิ่ง คุณ งามงามพี่น้องนี่ล่ะค่ะ โอ้ยหมุนไปหมุนมาจะตาลายเด้อจ้ะเด้ออดเอาพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆอู้ยเบิ่งอันแม่เพิงจ้ะพี่น้องกำลังกินอันน้ำหวาน เอาดูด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 เข้าไป ไปเลี้ยงลูกให้ใหญ่ทางนี้กับกำลังหาค่ะ เห็นบ่ กำลังหาน้ำหวานโอ้ยอย่ามาตอดข่อยเด้อ <laughs> ลิลลี่ลงไปทางนั้นยับมาแม่ น้องลิลลี่ โอ้ยจักสิลงไปหาหยังเดี๋ยวสิเต็กตกเหวได้นั่นยับมา ขึ้นมาแม่ น้าโม แม่ก็ถ่ายคลิปอยู่ลูกกับมน อ่ะ พามาเปิดไกลๆอีก อยากให้พี่น้องได้กินค่ะ อันนี้บะมี่ใบค่ะพี่น้อง มีแต่ดอก ดอกน้อยๆกำลังหวานเด้อจ้ะเด้อซ้ำนี่ ดอกใหญ่มีแมงอะไรอย่างพอง เห็นแมงเอียงบ่พี่น้อง พูดละจ้ะ อ่ะ พามาเบิ่งซ้ำนี่ละพี่น้อง ดอกมุงดอกไม้โอ้งามคักเดี๋ยวเดี๋ยวงานี่เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งค่ะ มีแต่ดอกเนาะ ผู้ใดมักหาอยู่หากินกะ หาไปจ้ะพี่น้อง ส่วน Ammy กะ กินหลายเทื่อแล้วก็บ่อยาก ดอกมงดอกอีหยังเนาะนี่บ่ทันบานจักดอกอีหยังดอกพระมาเบิ่งค่ะ ดอกไม้ดอกไหลเนาะอากาศดีแล้วกะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างเลยน้ำกันปะเมื่อเฮือนยามกาซา นี่แหละค่ะชีวิตประจำวัน โอ้ยเสียงรถมารถมายับเข้ามา ยับมา <laughs> ไปย่าโม รถมาส่งขนมปัง มันสีส้นเอาดอก เป็นจังไดเนาะทางบ้านเฮาแดดฮ้อนมาจ้ะพี่น้องแดดฮ้อนเฮ้ออากาศดีทางนี้มื้อนี้อากาศดีอยู่จ้ะ เมื่อก่อนกับพามาหา เก็บดอกไม้ดอกไหลเนาะ มื้อนี้ก็บ่เก็บอีหยังค่ะมาย่างเลยจะซื้อออกกำลังกายก่อนสิไปกินข้าวเที่ยงเนาะจ้ะ ผู้ใด มาชมวิวนำ Ammy กะสิว่าละสาว Ammy พามาเก็บ ดอกงงดอกไม้เก็บผักเก็บหญ้าแต่หม่องเก่ากับบ่ค่อยได้ไปไส มื้อนี้ตอนบ่ายว่าสิไปย่างเล่นกับแม่ย่าค่ะ พามาเบิ่งดอกไม้คือเก่า ต้นนี้อวบคักค่ะพี่น้องต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้ อวบอิ่มจักหมากอีหยังพี่น้องสงสัยกินบ่ได้อยู่เด้อทางนี้ มันเป็นดอกไม้ที่มันเกาะกับต้นไม้เนาะเขาเอิ้นว่าเป็นกาฝากมันบ่ คันกินได้คือสิบุญละ หมดละค่ะ เห็นบ่จ้ะ ทางหมูป่าเด้อจ้ะเด้อทางนี้ หมูป่าหลายหลายเคยมาเบิงอยู่สวนนี่จ้ะพี่น้อง ตอนมาอันสมัยก่อนๆนั่น ยามเขาตัดเขาตัดอีหยังออก สิมีหมูป่าออกมาหากินหญ้ากินข้าวกินอีหยังนั่นล่ะค่ะ เอมี่ก็เอิ้นพ่อปู มาพอเห็นหมูป่าเพิ่นบอกโอ้ย เพิ่งเห็นบอกเพิ่นว่าปูเห็นมาหลายเทื่อแล้วเพิ่นว่ามันมาออก มันมาแม่ เป็นครอบครัวแม่จ้ะ พ่อแม่ลูกไหมคะลูกอันเต้นตามหลังหยับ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 อยู่ <laughs> ฟังเอมี่ฝอยไปเนาะจักสิฝอยเรื่องหยังไปลิลี่กลับบ้าน น้าหมูน้าหมู ต้นไม้กะ งามอยู่จ้ะ อากาศดีอยู่พี่น้อง คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆคือเก่า ไปหาทรงหาสากะอย่าพากันนะจ๊ะเนาะติดภารกิจแน่ อันนี้ก็ ลอยออกมาค่ะว้ายเฮ็ดหยังอยู่ป้าเมื่อนี่เลย ต้นเขาโอ้ยเดี๋ยวสิย่างพาไปเบิ่งเขาจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ไป เร็วๆ เขาสาลี่กับหญ้าปนกันอยู่จ้ะพี่น้องกำลังเขียวๆเนาะ ไผเคยเห็นแล้วตอนเอมี่พามาเบิ่งตอนหิมะลงแม่จ้ะพี่น้อง ว่าสิได้เกี่ยวบ่สวนนี้ ได้เกี่ยวอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าหญ้าก็หลายหลาย แต่ว่าเขาเจ้าใส่รถเกี่ยวดอก ทั้งหญ้าทั้งอีหยังมันก็สิปั้นแล้วก็บดออก บดออกเนาะจ้ะเนาะ ใส่ละทาง นี่ค่ะยับเข้ามาลิลี่ พามาเบิ่งเขาค่ะ เขาสาลี่กำลังเขียวๆอยู่จ้ะเห็นมั้จ้ะ นี่ค่ะช่อ เป็นเม็ดจังซี่เด้อค่ะ มีขนค่ะเขาเอิ้นเขาสาลี่ให้เขาบาเล่บุ มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เป็น ลูกกลมๆเนาะจ้ะเนาะ จ้ะถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อตอนมันแห้งเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามให้กำลังใจเอมี่เนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้เอมี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า